สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ EP ที่ 11 วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ครู Kanyapat Naphattalung ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ภาษีและการแข่งขันทางการค้าเรื่อง การแข่งขันทางการค้านะคะ ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1 นักเรียนสามารถอธิบายการแข่งขันทางการค้าที่มีผลทำให้ราคาสินค้าลดลงได้ 2. นักเรียนสามารถบอกความสำคัญและผลกระทบของการแข่งขันทางการค้าได้ 3. นักเรียนสนใจศึกษารู้ราคาสินค้าที่ตนเองต้องการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นะคะ ค่ะ การแข่งขันทางการค้า หมายถึงตลาดมีผู้ขายสินค้ามากกว่า 2 รายขึ้นไป จึงต้องมีการแข่งขันเพื่อให้ผู้ซื้อมาซื้อสินค้าของตนเอง เช่น การลดราคา การเพิ่มปริมาณ การแจกของแถม และการบริการรับส่งสินค้านะคะ ค่ะ เรามาดูความสำคัญของการแข่งขันทางการค้านะคะ ในตลาดจะมีสินค้าและบริการหลายชนิด ร้านค้าบางร้านจะนำสินค้าชนิดเดียวกันมาจำหน่าย การที่มีผู้ขายสินค้าชนิดเดียวกันหลายรายทำให้ผู้มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าและบริการตามความพอใจของตนเองนะคะ ซึ่งการแข่งขันทางการค้าทำให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสเลือกสินค้าที่ดี มีคุณภาพและราคาถูกอีกด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนผู้เสนอขายก็ต้องแข่งขันกัน เพื่อให้สินค้าของตนขายได้มากกว่าผู้ขายรายอื่น ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการ และช่วยให้สินค้าและบริการมีราคาถูกลงอีกด้วยนะคะ ค่ะ ผลกระทบของการแข่งขันทางการค้านะคะ การแข่งขันทางการค้าอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ผู้ผลิตหรือผู้ขายนำทรัพยากรมาใช้มากเกินความจำเป็น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีไม่จำกัด ส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมได้นะคะ ค่ะ นอกจากนี้ผู้ผลิตหรือผู้ขายจะต้องลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้สินค้ามีราคาถูกลง ส่งผลให้สินค้าไม่มีคุณภาพ และอาจส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคได้นะคะ ค่ะ เรามาชมคลิปวิดีโอกันนะคะ
ปัจจัยที่มีผลต่อราคาสินค้า สวัสดีครับน้องๆ เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องที่มีประโยชน์กับการซื้อสินค้ากันอีกแล้วแหละครับ น้องๆเคยสงสัยกันบ้างไหมครับ ว่าทำไมสินค้าบางอย่างก็แพง บางอย่างก็ถูก ใครเป็นคนกำหนดราคาสินค้าเหล่านี้กันนะ วันนี้เราจะได้ทราบคำตอบนี้กันครับ น้องๆทราบกันไหมครับว่าเพราะเหตุใดในฤดูฝนผักจึงมีราคาแพง ลองช่วยกันตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ข้อ 1 เพราะน้ำท่วมจึงเก็บผลผลิตได้น้อย ข้อ 2 เพราะคนนิยมรับประทานผักเพิ่มมากขึ้น ข้อ 3 เพราะมีการนำเข้าผักที่มาจากต่างประเทศมากที่สุด เมื่อน้องๆไปเดินเลือกซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่ น้องๆเคยสังเกตราคาของสินค้าที่เราไปซื้อบ้างไหมครับ บางครั้งราคาของสินค้านั้นก็ถูก แต่บางครั้งเมื่อเรากลับมาซื้อสินค้านั้นในอีกอาทิตย์ต่อมา สินค้านั้นกลับมีราคาแพงขึ้น น้องๆทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรกันนะ เรามาเริ่มค้นหาคำตอบที่ว่าทำไมสินค้าต่างๆถึงมีราคาแพงขึ้นกันก่อนนะครับ นั่นก็เพราะว่าเรามีทรัพยากรที่น้อยลง แต่ความต้องการยังคงมีความเหมือนเดิมและยิ่งเพิ่มมากขึ้น ประชากรบนโลกก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันทำให้มีความต้องการสินค้าเพิ่มมากขึ้น ผู้ผลิตก็ต้องการที่จะผลิตของมาขายมากขึ้น ก็นำวัตถุดิบต่างๆมาผลิตสินค้าเพิ่มมากขึ้นทรัพยากรที่มีอยู่จึงน้อยลงและไม่เพียงพอ ด้วยเหตุนี้จึงส่งผลทำให้สินค้านั้นมีราคาที่สูงขึ้นอย่างไงล่ะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับน้องๆ หลังจากที่พลอยและครอบครัวได้ไปซื้อของเพื่อนำมาเตรียมถวายสังฆทานในวันพรุ่งนี้ และได้ของต่างๆครบเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อ คุณแม่ และพลอยจึงไปเดินเลือกซื้อกับข้าวในตลาดกันต่อครับเพื่อนำมาทำเป็นอาหารเย็นในวันนี้ครับ ทั้งสามเดินดูสินค้าในตลาด คุณแม่แวะซื้อผักสดๆ ปลอดสารพิษที่ร้านขายผักก่อนครับ
ผักคะน้ากับมะเขือเทศกิโลกรัมละเท่าไหร่จ๊ะ
คะน้ากับมะเขือเทศกิโลกรัมละ40 บาทจ้ะ
แล้วมะนาวลูกละเท่าไหร่จ๊ะ
มะนาวลูกละ4 บาทจ้ะ
ทำไมช่วงนี้ผักมีราคาแพงขึ้นล่ะแม่ค้า ทั้งผักคะน้า มะเขือเทศ และมะนาว ราคาเพิ่มสูงขึ้นทั้งนั้นเลยล่ะจ้า
ใช่แล้วจ้ะช่วงนี้แย่หน่อยนะ ผักราคาขึ้นหลายอย่างเลย ช่วงหน้าฝนที่ฝนตกหนักแบบเนี้ย สวนหลายแห่งโดนน้ำท่วมกันทั้งนั้น พืชผักที่ปลูกไว้ก็พลอยเสียหายไปกันหมดน่ะ ได้สินค้ามาขายไม่มากหรอกจ้ะทำให้ผลผลิตน้อย ไม่พอต่อความต้องการของผู้ซื้อ จึงทำให้ราคาสูงขึ้นจ้า
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอจ๊ะ
เห็นไหมครับน้องๆว่าในวันนี้คุณแม่ของน้องพลอยต้องซื้อผักที่มีราคาสูงขึ้นมากทีเดียวครับนั่นก็เพราะเกิดน้ำท่วมในหลายแห่งพืชผักเสียหายผลผลิตก็ได้น้อยแต่ความต้องการของคนซื้อยังคงมีความต้องการเหมือนเดิมราคาสินค้าจึงมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้นยังไงแหละครับ
เล่าสู่กันฟัง
ได้เวลาของกิจกรรมของเรากันแล้วครับน้องๆครับมีสินค้าอะไรบ้างที่น้องๆได้เคยซื้อแล้วพบว่าสินค้ามีราคาสูงขึ้นกว่าเดิมบ้างครับ แล้วเคยซื้อที่ราคาเท่าไหร่ปัจจุบันราคาเท่าไหร่ให้น้องๆออกมารายงานหน้าชั้นกันมาคนละ3ชนิดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นมีหลายอย่างเลยนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่สินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับยังมีสินค้าที่มีราคาปรับตัวลดลงอีกด้วยครับ หลังจากที่คุณแม่ของพลอยได้ซื้อผักที่ร้านขายผักแล้วก็ได้เดินไปเลือกซื้อผลไม้ที่ร้านผลไม้ครับ วันนี้คุณแม่ตั้งใจซื้อผลไม้เป็นของหวานหลังอาหารเย็นครับ ผลไม้สดๆมีประโยชน์กับร่างกายมากเลยนะครับอุดมไปด้วยวิตามินที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับ
วันนี้พ่อกับพลอยอยากกินผลไม้อะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ ขอหนูไปเลือกที่ร้านผลไม้ได้ไหมคะ หนูอยากกินผลไม้พอดีเลย ได้สิจ๊ะ ไปร้านผลไม้ร้านนั้นกันก่อนดีกว่า โอ้โห มีแต่ผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ทั้งกล้วย แตงโม มะม่วง แล้วอันนั้นคือผลไม้อะไรเหรอคะคุณแม่ ที่เป็นพวงๆสีน้ำตาลอ่อน ที่วางอยู่ตรงนั้นนะคะ ผลไม้นั้นเขาเรียกว่าลองกองจ้า มีให้รับประทานกันมากในหน้าฝน เนื้อขาวนิ่ม รสชาติก็หวานอร่อย นี่ก็หน้าฝนแล้ว ผลผลิตจึงออกมาเยอะเลย
ช่วงนี้ลองกองมีราคาถูกมากทีเดียว ทานผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเนี้ย นอกจากจะได้รับประทานผลไม้ที่สดใหม่และมีราคาถูกแล้ว คุณค่าทางอาหารที่ได้รับก็มีมากเลยทีเดียวจ้า
ดีจังเลยค่ะ หนูจะกินให้จุใจเลย
น้องๆครับ ที่ลองกองมีราคาที่ถูกก็เพราะว่าเป็นฤดูฝนที่เป็นฤดูกาลที่มีผลผลิตลองกองออกมามากนั่นเองครับ เมื่อผลผลิตมีมากแต่ความต้องการซื้อมีน้อยกว่า สินค้าที่ออกมา สินค้านั้นจึงปรับให้มีราคาที่ถูกลง เพื่อให้ผู้บริโภคได้มาซื้อสินค้ายังไงล่ะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับน้องๆ คือมีสินค้าใหม่ออกมามากขึ้น แต่ผู้ซื้อยังคงมีความต้องการซื้อน้อยกว่า ผู้ผลิตต่างๆ ก็ต้องปรับลดราคาสินค้าลง เพื่อให้สินค้าขายได้นั่นเองครับ อย่างเช่น มีผู้ผลิตโทรทัศน์ออกมาหลายบริษัท จึงทำการแข่งขันด้วยการลดราคา เพื่อให้สินค้าของตนขายได้
เล่าสู่กันฟัง
ได้เวลาของกิจกรรมของเรากันอีกแล้วครับ น้องๆคิดว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรบ้างที่มีราคาแพง ลองออกมาบอกเพื่อนๆหน่อยครับ เห็นไหมครับน้องๆ จากกิจกรรมที่เราได้ปฏิบัติกันไป ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับ ว่าสินค้าในชีวิตประจำวันเรานั้นมีทั้งที่มีราคาที่แพงขึ้น และราคาที่ถูกลงทั้งนั้นเลยนะครับ นั่นก็เพราะปัจจัยต่างๆ ที่เราได้เรียนไปแล้วนั้น ส่งผลให้ราคาสินค้าเป็นเช่นนั้นนั่นเองครับ น้องๆเข้าใจกันหรือยังครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับน้องๆ ว่าปัจจุบันที่มีประชากรที่เพิ่มมากขึ้นทำให้มีการต้องการบริโภคสินค้าเพิ่มมากขึ้น ทรัพยากรที่นำมาผลิตก็ต้องใช้มากขึ้น บางครั้งก็ไม่เพียงพอกับความต้องการทำให้ราคาสินค้านั้นเพิ่มสูงขึ้น หรือมีราคาแพงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนในทางตรงกันข้ามนะครับ หากมีสินค้าที่ผลิตเพิ่มมากขึ้น แต่ความต้องการซื้อนั้นมีน้อยกว่า คนซื้อน้อยแต่ผลผลิตมีเยอะ ก็ทำให้ผู้ผลิตต้องปรับราคาให้ถูกลง เพื่อให้มีผู้มาซื้อมากขึ้นยังไงล่ะครับน้องๆ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
น้องๆช่วยกันพิจารณานะครับว่าข้อความใดที่เป็นเหตุและผลของกันและกันบ้าง ให้น้องๆจับคู่ให้ความสัมพันธ์กันนะครับ ข้อ 1 ประชากรมีมากสินค้ามีน้อย สินค้าราคาแพง ข้อ 2 ประชากรมีน้อย สินค้ามีมาก สินค้าราคาถูก ข้อ 3 เมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้น มีความต้องการของสินค้าเพิ่มมากขึ้น ข้อ 4 สินค้าราคาแพงเนื่องจาก ความต้องการซื้อมีปริมาณมากกว่าปริมาณของสินค้า ข้อ 5 เมื่อผู้ผลิตสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ สามารถขายสินค้าได้ น้องๆตอบจับคู่กันถูกไหมครับ เรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันครับ ข้อที่ 1 ประชากรมีมากสินค้ามีน้อย คู่กับสินค้าราคาแพงครับ เพราะถ้าประชาชนมากและสินค้ามีน้อยทำให้ความต้องการมากขึ้น จึงทำให้สินค้ามีราคาแพง ข้อที่ 2 ประชากรมีน้อย สินค้ามีมาก คู่กับสินค้าราคาถูกครับ เพราะถ้าประชากรมีน้อยและสินค้ามีมาก จึงทำให้สินค้ามีราคาที่ถูกลงครับ ข้อที่ 3 เมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้น คู่กับมีความต้องการของสินค้าเพิ่มมากขึ้นครับ ก็เพราะว่าถ้าประชากรเพิ่มมากขึ้นแล้ว ปริมาณความต้องการสินค้าก็มากขึ้น ส่งผลให้ผู้ผลิตก็จะผลิตสินค้าเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการด้วยครับ ข้อ 4 สินค้าราคาแพงเนื่องจากคู่กับความต้องการซื้อมีปริมาณมากกว่าปริมาณของสินค้าครับ เกิดจากเมื่อสินค้าไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชากรทำให้สินค้ามีจำนวนน้อย คนต้องมีความต้องการสินค้ามาก จึงทำให้สินค้ามีราคาแพงครับ ข้อ 5 เมื่อผู้ผลิตสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ คู่กับก็จะสามารถขายสินค้าได้นะครับ ก็เมื่อผู้ผลิตตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อได้ ก็จะทำให้สินค้านั้นขายได้ เป็นเพราะความต้องการทั้งสองฝ่ายสัมพันธ์นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับ ว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้สินค้ามีราคาถูกและมีราคาแพง แต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆ มาเป็นตัวกำหนดอีกนะครับ แต่ที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดมีสินค้าราคาถูกและสินค้าราคาแพงขึ้นครับ ในครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้น ต้องติดตามนะครับ วันนี้ต้องลากันแล้วนะครับน้องๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีครับ
ค่ะ คุณครูก็จะมาสรุปความรู้อีกครั้งนะคะ สินค้าที่มีการแข่งขันทางด้านราคา คุณภาพ และปริมาณ ทำให้สินค้ามีราคาลดลง ส่งผลที่ดีต่อผู้บริโภคที่สามารถเลือกซื้อสินค้าตามราคาและคุณภาพที่ตนเองต้องการได้นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนศึกษาเนื้อหาและดูคลิปจบแล้ว ให้อ่านหนังสือเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หน้า 194 และทำแบบฝึกหัดหน้า 195 และหน้า 198 199 โดยให้นักเรียนอ่านคำสั่งให้ครบถ้วน แล้วลงมือทำ หลังจากนั้นเมื่อทำเสร็จแล้ว ให้เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ แล้วถ่ายรูปส่งครูประจำชั้น ในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับภาระงานใน EP นี้นะคะ จะอยู่ในหน้า 195 คำสั่งนักเรียนสังเกตภาพร้านขายผลไม้ทั้งสองร้านแล้วตอบคำถาม 5 ข้อนะคะ ค่ะสำหรับภาระชิ้นงานชิ้นที่ 2 นะคะ จะอยู่ในหน้า 198 และ 199 นะคะคำสั่งหน้า 198 ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลม หน้าข้อความที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ หน้า 198 มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ และหน้า 199 มีทั้งหมด 5 ข้อ ให้นักเรียนระบายสีให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอให้นักเรียนส่งงานตามเวลาที่กำหนดนะคะ และอย่าลืมส่งงานคุณครูประจำชั้นและคุณครูพิเศษด้วยนะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ อยู่ห่าง 1-2 เมตร แล้วก็อย่าอยู่ในชุมชนแออัดนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูต้องขอขอบคุณนักเรียนและเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ